อันนี้จะเป็นเมสซี่ เมสซี่ชัวร์เมสซี่ เมสซี่ โอ้โห คาโตน่า โอ้ย อ้าว สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมครับ ฟินซากี้นะครับ ผมไม่มาอัดคลิปนานนะครับ ค่อนข้างที่จะเข้า ช่วงปีใหม่นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้ครับผมมีเว็บอะไรก็ไม่รู้ครับ ที่พ่อผมทำทำไมก็ไม่รู้ครับ นี่ครับ เว็บที่ คนอยากได้ลิงก์ครับ ส่วนผมครับ ก็ไม่มีครับ เป็นเว็บของ bomzaghi4 ครับ bomzaghi4 ก็ ตอนนี้ก็ ไม่อยู่ครับ ผมก็เลย รับบทครับเป็นเจ้าของเว็บ1วันนะ อันนี้ก็คือทองครับ เริ่มต้น 15,000 ทองครับ ซึ่งผมไม่ต้องการมัน ผมจะ เปลี่ยนกัน เปลี่ยนนี้ด้วย เปลี่ยนมั่วๆเนี่ย อะไรเนี่ย มี 15,000 ผมไม่พอใจครับ ผมต้องการประมาณ10ล้าน ประมาณนี้ครับ คือเอาทองแบบ เอาเงินในชีวิตจริงมันลงกับทองอ่ะ คือมันก็เป็นอย่างนี้แหละ คือมันแค่เศษตังค์อ่ะ 10 ล้านอ่ะ ดูดิ คือแบบหมด100 ล้านเลยเนี่ย คือแบบขนาดบอมซักกี้ยังทำไม่ได้เลย ต้องให้ผมทำให้อ่ะ ดูดิ แล้วมีแบบ250ตัว มี100 ล้านทอง คือแบบโคนามิยังแบบยังอึ้งอ่ะ ว่าทำได้ไงวะ เนี่ยตุ่มไป โอ้โห อันนี้คือได้หรือเปล่า อันนี้คือไม่ได้ครับ อันนี้คือมือ อันนี้ไม่ต้องตกใจครับ อันนี้เป็นมือพ่อผมนะครับ พ่อผมเป็นมือพกเกลือมา ที่จังหวัดนครปฐม นี่มันก็เหลือ99ทอง เมสซี่ก็ร่างนี้ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ก็สู้ โรนัลโดไม่ค่อยได้ เป็นไปได้ก็อยากให้มี R9 นะ แต่นี่คืออะไรอ่ะ เค็ม ในตู้ก็มันก็อย่างนี้แหละ แต่มันก็ มันมีอะไรเนี่ย เกลือ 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 มันล็อกอ่ะ ผมก็งงไงว่า สุ่มไหมอ่ะ อ๋อ นี่คือข้ามไปเรื่อยๆ ข้ามไปเรื่อยๆ เนี่ยมีปุ่มข้ามนะ ถ้าไม่มีก็นั่งอยู่ทั้งวันน่ะ นั่งงง นั่งเห็นอะไรเนี่ย เกลือเนี่ย แล้วถ้าแบบคนที่ไม่ใช่เจ้าของเว็บ คนที่เข้าเว็บมามันจะปรับทองไงอ่ะ มันน่าจะมีปุ่มนี่นะ ปุ่ม เนี่ย ปุ่ม อันเนี้ย ปุ่มตั้งค่าเพิ่มแบบ เพิ่มทองเองอ่ะ แล้วก็ปุ่มโดเนทด้วย มีทำไมวะ มันตำแหน่งหน้าต่ำเลยเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันคือหน้าต่ำเลยแต่พอข้าวออกไปอ่ะมันเป็น CF เฉยเลย โอ้ยดูดิโอ้แค่นี้ก็แบบ โอ้ย ตอนนี้ยังไม่ออกสักตัวเนี่ยสุ่มไปประมาณ70ตัวแล้ว ไม่ได้สักตัว โอ้ยล็อกแล้วชัดแล้ว ไม่ใช่แล้ว ล็อก กี่รอบปะเนี่ย สุ่มไป กี่รอบแล้ว8รอบแล้วจะ10รอบแล้วไม่ได้สักตัว โอ้ชัดแล้วเห็นไหม เนี่ย มันคือว่า CF ได้ไหมแต่พอสุ่มข้างในไปเป็น หน้าต่ำเฉยเลยเนี่ย โอ้อะไรเดียวเว็บ เขาต้องไปทำมาใหม่ครับเว็บไม่ผ่าน QC ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สุ่ม ปั่นๆเฉยๆเนี่ยเห็นไหมหน้าต่ำอย่างเงี้ย สุ่มไป100 ครั้งแล้วล่ะคือแบบมันไม่ได้เลยเนี่ย ดูดิครับ มีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 7ตัว ซึ่งในนี้ผมอยากได้ตัวนี้มากสุดครับเมสซี่ครับ ในเกมนะไม่ใช่ในนี้โอ้ยได้แล้วว่ะ epic ว่ะ โอ้ยได้ บอลิซี่มาไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ มี skill อะไร Fortress Aerial Force skill อะไรไม่รู้จำไม่ได้เอ้ยได้แล้วว่ะ ไม่ใช่ละ คาโตน่า คาโตน่าร่างนี้น่าจะเป็น Deep Lying นะ เดา น่ะ คืองงตัวเนี้ยคือเป็นหน้าต่ำ ออกไปเป็น CF แล้วคือเหมือนกันหมดเลยเนี่ย โหเจ้าของเว็บทำมาใหม่ครับ CF 63หน้าใส่ไว้หน้า bomzaghi4 ครับมันจะได้ฮากว่านี้ อะไรอ่ะ โหนี่คือไม่ได้ไง ผ่านไป110รอบแล้ว ออกแค่ตัวอะไรเนี่ย โอ้ไม่ใช่เลยเนี่ยมัน พัดในถ้าสุ่มจริงๆมันหมดเป็นหลายพันแล้วเนี่ย หมดไป 3-4 พันแล้วเนี่ย มันได้แค่เนี้ยโหไม่คุ้มหรอก เนี่ย มันเหมือนเว็บทดลองอะ เว็บทดลอง สุ่มอะ ผมว่า อะไรเนี่ยมันไม่ได้เลยไง เบิร์แคมเมสซี่ อุ้ย เอ้ยลองเปลี่ยนชื่อเว็บเปลี่ยนความสกินี่ไงนี่ไงเปลี่ยนแม่ง save ลองดิ เอ้ยนี่ไงเปลี่ยนได้แล้ว เหลี่ยม <laughs> รั่ว เปิดแม่งเลย โอ้ยได้2ตัวเลย โอ้โหพอเปลี่ยนแบบนี้โชคดีแล้วเนี่ย เนี่ยหน้าต่ำอย่างเงี้ยเป็น CF เหมือนเดิมอ้าวแล้วปุ่มข้ามหายไปไหนอ๋อไม่ตรงนี้ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ยมาแล้วครับ เฮ้ยได้ตรงครับมาเบิร์แคมป์โอ้คือมัน ออกง่ายเกินอ๋อมัน100ตัวใช่ป่ะ เนี่ยเดี๋ยวส่งเราเนี่ยได้ไล่เมสซี่ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยอันนี้ในเมสซี่จริง ในเมสซี่พร้อมกับบาเลซี่ เนี่ยอันนี้ บาเลซี่ ไม่มาเลยวะ ไม่ใช่เลยเนี่ย โอ้ย ข้ามรัวๆเลยตอนเนี้ย อันนี้จะเป็นเมสซี่ เมสซี่ชัวร์เมสซี่ เมสซี่โอ้โหคาโตน่า โอ้ย big time อ้าว มันคือว่า epic แต่ว่าได้ big time มาโอ้โหคือแบบ ต้องเปลี่ยนมานะครับถ้าเป็นเมสซี่ big time ต้องเปลี่ยนเป็นแอนิเมชัน big time นะครับ โหคราวนี้ก็หมดแล้ว ลอง repack ดีกว่าเป็น300แล้วก็สุ่มไปเงี้ย เบื่อทอง100 ล้านแล้วว่าอย่าแบบ นี่มา100,000แสนทองน่าจะประมาณ หมื่นเท่าไหร่วะ
Seen a lot of change,
ผมไป เนี่ยก็ได้ละ เดี๋ยวนะครับ อ้าว มันออกง่ายอย่างว่า300ทองไอ้300ตัว
things are not a year ago,
มาแก
but all will be okay.
เนี่ยเป็นหน้าต่ำนะไม่แต่แบบออกไปเป็น CF
The past is where
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ สวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first